สวัสดีครับ พบพ้อกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้เมนูสบายสบายท้อง แต่อิ่มอร่อยแน่นอนครับ ข้าวผัดจานยักษ์ เอาไปเบิ่งวัตถุดิบแล้วก็ไปลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปจวด เอาพี่น้อง สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือนี่ครับ ข้าวค้างคืนพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าหุงไว้แล้วกินเหลือก็เอาไว้ถ้าผัดพี่น้อง มื้อนี้ใส่ไข่ไก่ 10 ฟองไปเลยครับ หมูสามชั้นพี่น้อง ประมาณขีดหนึ่ง เพิ่มกุ้งเข้าไปอีกครับ 12 13 ตัวพี่น้อง ต้นหอมไว้ถ้าโรยหน้า กระเทียมสับหยาบครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะครับ มีแค่นี้พี่น้อง ข้าวผัดบ่ต้องใส่หลาย ไป ลุยกันเลย มาครับ ข้าวผัดมื้อนี้กินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย น้ำมันพืชลงไปก่อน สีหลายๆ เติบพี่น้อง เอา กระเทียมสับหยาบครับ ลงไปเจียวให้หอมพี่น้องเอ้ย เอาลงตั้งแต่น้ำมันทันได้เดือดไปละ ค่อยๆ เจียวไปครับ อุ้ย หอมแล้ว แค่น้ำมันลงกระทะก็หอมเข้ามา เจียวไปเรื่อยๆ ครับ ให้กระเทียมหอม อุ้ย มื้อนี้ข้าวผัดจานยักษ์เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดจานใหญ่ สมัยกินเหล้าแล้วๆ นี่ต้องสั่งเด้ จานใหญ่ๆ จังซี้มาแบ่งกันกินพี่น้อง เอา กระเทียมเริ่มหอมแล้วพี่น้องเอ้ย เอาหมูสามชั้นเอาลงไปผัดครับ ผัดหมูให้สุกก่อน โอ้ หอมกระเทียม ผัดให้หมูสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง อ่ะ หมูสามชั้นเริ่มสุกแล้วครับ เอากุ้งลงไปผัดพร้อมกันเลยพี่น้อง เอากุ้งลงไปต่อเลย ผัดให้กุ้งกับหมูสุกนำกันเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย สีสันเริ่มมาครับ สีสันเริ่มมา ล้นกระทะอีกแล้วมื้อนี้ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว กุ้งกับหมูสุกแล้ว เดี๋ยวเฮาตักออกไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ตักหมูกับกุ้งออกไว้ก่อน โอ้ย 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 กระทะคว่ำ ตักหมูกับกุ้งออกไว้ก่อน จะได้มีพื้นที่ผัดข้าวผัดไข่ เอา แยกไว้แล้ว เพิ่มน้ำมันอีกนิดนึงครับ เอาพี่น้อง ไข่ไก่ 10 ฟองครับ ลงไปเลย โอ้ย เวอร์วังอลังการอีกแล้วพี่น้อง เอา คั่วให้ไข่มันเซ็ตโต ให้ไข่มันเป็นก้อนเป็นโตก่อนพี่น้อง บ่แม่นให้มันฟักเด้ <laughs> ให้มันเป็นตอน โอ้ย แต่ไข่ก็เลย เฮ็ดอีหยังก็มาพิลึกพิลือแท้ คั่วไข่ให้สุกนิดนึงก่อน มื้อนี้สิขออนุญาตยืนเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับ ความหอมของกระทะช่วงนี้ละ เอา ไข่เริ่มแค้นแล้วพี่น้อง ไข่เริ่มแค้น เริ่มจับโตกันแล้ว ใส่ข้าวลงไปครับ เคิ่งหม้อเลย มาน่ะ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ผัดทีเดียวมันกินได้เบิดบ้านหมดนะ เอา ผัดไข่กับข้าวมันเข้ากันครับ นี่แหละ ข้าวผัด ข้าวผัด บี้ บี้ บี้ให้มันเข้ากันกับไข่ดีครับ เกาหลีว่า เกาหลีเอิ้นว่าบุกุมบับ คนไทยว่าข้าวผัด ว่าซั่น เอา อุ้ย ปวดแขนแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ กระทะใหญ่หลาย สีสันสวยงามบ่ครับ คันน้ำมันมันน้อยก็เหยาะน้ำมันอีกหน่อยหนึ่งครับ ใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผัดต่ออีก เอา กุ้งกับหมูที่เฮาผัดเตรียมไว้ครับ ลงไปเลย ใส่ต่ออีก โคเลต่อไป อุ้ย สีสันน่ารับประทานบ่พี่น้องเอ้ย สุดยอด เอา ได้เวลาปรุงเครื่องพี่น้อง น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ โรยเข้าไป ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ โรยเข้าไป น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่เข้าไป อาหารเบาๆ ครับวันนี้ ข้าวผัด พริกไทยป่นครับ 2 ช้อนชา โรยเข้าไป เอา ผัดให้เข้ากันอีกพี่น้อง ผัดให้เข้ากัน ให้เข้าเครื่อง เอา เข้ากันดีแล้ว เฮาไปลงพระธาตุกันเลยพี่น้อง ไป โอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้าวผัดเฮา ได้เวลาคว่ำบึบแล้วครับ โอ้ โอ้ ต้องใช้การคว่ำบึบเอา ถาดใหญ่ซะเหลือเกินครับ โอ้ย เลี้ยงบ้านบ่เนี่ยแม่ สุดยอดครับ สุดยอด ข้าวผัดครับ ข้าวผัด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายด้วยต้นหอมโรยเข้าไปพี่น้อง โรยต้นหอมเข้าไป เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกครับ โรยเข้าไปให้ทั่วเลย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดจานยักษ์กับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านครับพี่น้อง แซ่บๆ จวดๆ นำกันพี่น้องเอ้ย ไป จวด